ข่าวดีมาแล้ว รวม 5 ของขวัญปีใหม่ 2566 แจกทุกกลุ่มทั่วประเทศ แจกอะไรฟรีบ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ข่าววันนี้รวมของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล 2566 แจกอะไรฟรีบ้าง เตรียมลุ้นชอบดีมีคืน คนละครึ่งเฟส 6 ฟื้น และจะมีของขวัญปีใหม่จากกระทรวงต่างๆที่เสนอแผนงานต่อคณะรัฐมนตรี และได้อนุมัติเพื่อมอบความสุขให้ประชาชนหรือไม่ ทั้งด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ โครงการช่วยเหลือประชาชน หรือมาตรการอื่นๆที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย เช่นมาตรการลดค่าครองชีพ ก่อนนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้กระทรวงการคลังไปพิจารณากรอบงบประมาณ ตามวินัยการเงินการคลังให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป โดยของขวัญปีใหม่ 2566 ที่ทางรัฐบาลได้เตรียมมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ มีอะไรบ้างไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ 1. ลุ้นคนละครึ่งเฟส 6 นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวว่า ชุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาจะคล้ายกับมาตรการที่เคยออกมาใช้ก่อนหน้านี้ ซึ่งจะใช้งบประมาณจากงบกลางและเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่ โดยที่มาตรการชอบดีมีคืนและคนละครึ่งเฟส 6 อยู่ในแผนที่กระทรวงการคลังจะนำมาพิจารณาด้วย ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี ซึ่งมั่นใจว่า GDP ปีนี้จะมากกว่าร้อยละ 3 พร้อมยืนยันมาตรการที่จะออกมาไม่ใช่การหาเสียง แต่เป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่าย เพราะขณะนี้การอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสำคัญมาก 2. คณะรัฐมนตรี อนุมัติงบ 302 ล้านบาทลดราคา LPG ขณะที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ได้มีมติอนุมัติงบประมาณปี 2566 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นกว่า 302 ล้านบาท ให้กรมธุรกิจพลังงานนำไปใช้ช่วยเหลือประชาชนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 5,500,000 ราย โดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการเบิกจ่ายส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มให้กับร้านค้าก๊าซหุงต้ม ที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิในช่วงตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้ 3. เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ลุ้นเปิดลงทะเบียนของขวัญส่งท้ายปี 2565 หลังก่อนหน้านี้รัฐบาลได้มีการขยายสิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกัน 1.5 ล้านสิทธิไปแล้ว ล่าสุดนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กล่าวว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำร่างโครงการกระตุ้นกำลังซื้อปลายปีตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลเพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงปีใหม่ 4. ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล 2566 ลุ้นกระทรวงพลังงานเสนอตรึงลดค่าไฟ กระทรวงพลังงานเตรียมเสนอตรึงลดค่าไฟ 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยถึงเมษายนปี 2566 เพื่อลดค่าครองชีพค่าไฟแพง คาดเสนอเข้าที่ประชุมเดือนพฤศจิกายน 2565 5. ชอบดีมีคืน 2566 จะมาไหม ลุ้นเคาะเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล กระทรวงการคลังระบุว่าโครงการชอบดีมีคืน ทางกระทรวงการคลังประเมินว่ายังเป็นโครงการที่น่าสนใจ เพราะเป็นการใช้ระบบภาษี นี่ก็คือ 5 ของขวัญปีใหม่ 2566 ที่ทางรัฐบาลได้เตรียมที่จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุม คณะรัฐมนตรี ในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ค่ะ ส่วนบัตรคนจนที่ได้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้ทำการอนุมัติไปแล้ว โดยเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ